โจโจ้โจ้สวัสดีครับช่องเตอร์เตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ ตอนนี้นะข่าวที่กำลังเป็นกระแสฮือฮาของวงการบันเทิงนะหนีไม่พ้นครับนางเอกสาว พระพายรมิดานะครับเขาบอกว่าเป็นนางเอกดาวรุ่งนะที่ตอนนี้เนี่ย กำลังตกเป็นข่าวกับ หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์มันไปเกี่ยวดองหนองยุ่งมันได้ยังไงครับมันก็มีการเมาส์มอยฮะ ว่าตอนนี้เนี่ย หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยเขาเลิกกับ เบลล่ารานีที่คบมากว่าเก้าปีครับ มีข่าวครับว่าเอ๊ความสัมพันธ์ระหว่าง หนุ่มเวียกับพระพายรมิดาที่เขาเล่นละครร่วมกันในเรื่องกรน้ำผึ้งที่กำลังจะฉายในปีสองห้าหกห้าเนี่ย มันเป็นต้นเหตุหรือเปล่าตรงนี้อย่าไปพูดอะไรมั่วซั่วนะฮะเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอาฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนตาดีครับน่าจะตาดีเป็นพวกป้าข้างบ้านครับ แอบเห็นครับว่า หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยไปเช่ารถ กับสาวสวย ที่จังหวัดน่านนะฮะ แล้วก็สาวสวยอะไรนั้นเนี่ยไม่ใช่คุณเบลล่านะครับมีการบอกว่าเอ้ยเป็นคุณพระพายรมิดาหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยผู้จัดการของคุณพระพายเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่เคยไปน่านกับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีทางจะเป็นมือที่สาม ของการเลิกลาระหว่างหนุ่มเวียกับคุณเบลล่านะฮะ ก็ อย่าไปพูดอะไรมั่วซั่วคอมเมนต์อะไรกันเดี๋ยวจะซวยกันรับสิ้นปีนะฮะ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยสาวพระพายรมิดาซึ่งเป็นนางเอกสาวที่กำลัง ดาวรุ่งเลยนะของช่องเจ็ดเนี่ยเขาก็มีผลงานการแสดงมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกิดเป็นกาดอกหญ้าในพายุสวยซ่อนคมฟ้ามีตะวัน แล้วก็ล่าสุดจะ on air ในเรื่องกรงน้ำผึ้งนะที่ประกบคู่กับพี่เวียก็เลยโดนกระแสไปสิครับเพราะว่าพี่เวียเนี่ยตอนนี้เลิกกับคุณเบลล่าเนี่ยหลายคนจับตามองครับว่าเหตุผลในการเลิกลาความสัมพันธ์กว่าเก้าปีเนี่ยเมาส์กันไปต่างๆนานานะครับว่ามันเป็นเพราะนั่นเป็นเพราะนู่นเป็นเพราะนี่จริงๆมันไม่เกี่ยวคุณพระพายรมิดานะฮะบอกตรงนี้เลยแถมอีกอย่างหนึ่งครับ คุณพระพายรมิดาเนี่ย เมื่อแว่วว่าเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนะครับแฟนเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดานะครับ มีชื่อว่าหนุ่มแน่นโชติชนกชิดชอบนะครับเป็นลูกชายคนเล็กของคุณเนวินชิดชอบนะครับ โหเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนะครับแถมดีกรีของแฟนเนี่ยก็ระดับลูกชายบิ๊กประธานสโมสรดังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกครับที่จะไปกล่าวหานะครับว่าเขาเป็นเหตุผลของเรื่องมือที่สามหรืออะไรนะครับตรงนี้นี่ มันมาจาก เรื่องราวที่บอกมีคนไปเห็นว่าไปเช่ารถอะไรเขาไม่ได้ไปด้วยกันนะครับเขาไม่ได้ไปเช่ารถที่จังหวัดน่านด้วยกันแต่อย่างใดนะครับอย่าไปพูดอะไรมั่วซั่วนะครับตรงนี้ก็เอามาฝากกันนะเป็นเรื่องราวที่วันนี้เนี่ยเป็นกระแสครับอยู่ดีนี่แท็กพระพายรมิดาเนี่ยโผล่ขึ้นมารัวๆนะฮะนางเอกสาวช่องเจ็ดคนนี้นะครับฝากติดตามผลงานของพระพายรมิดากันด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมี ผลงานต่างๆออกมาตามที่เรียนไปข้างต้นนะฮะหน้าตาก็สะสวยเอาเป็นว่าดูดีแล้วกันนะก็ใครที่เห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับใครที่เห็นยังไงกับ เรื่องราวที่เกี่ยวดองหนองยุ่งก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ